วันนี้ครับผมจะมาเล่นเกม Layers of Fear ในเกมนี้นะครับมันจะมีพงพงพีพีหงหงฮีฮี
ฮาวะ
ซาเซโมเอาซาเซโมโอนะโมนะโมนะโมเนียวหนึบโอมนะโมนะโมเนียวหนึบอ้าวมีหน้าต่างได้ไงโอมนะโมนะโมโอมนะโมนะโมหนังสือหล่นโอมนะโมนะโมไฟดับโอมนะโมนะโมโอยหลับโอมนะโมมีห้องอุ้ยเฮีย สาแล้วเว้ยกูมีอะไรให้เราฟังมึงจะฟังปะ วันนั้นเว้ยกูจะเปิดไฟเข็มของนาฬิกา ไม่เคยบอกเวลา นานแค่ไหนเฮ้ยสาแล้วเว้ยคุณรู้หรือเปล่าผมคือใครผมนัก cast เกมยอด sub สามแสนจนตอนนี้เหลือ ห้าหมื่นครับห้าวะพี่จะรู้พี่จะได้เจอกับอะไรเปิดประตูต้อนรับพี่เลยโอ้โหแม่งเปิดแบบเจ็ด แปด แปดห้องสาแล้วเว้ยจังหวะนั้นนะครับคุณเขียวหวยที่กำลังเดินไปนะเฮ้ยมึงปิดต่อหน้าเลยเหรออุ้ยมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอโหนี่มัน Inception โหรูปในรูปรูปโอ้ยไอ้เหี้ยมึงมาอยู่ใกล้เกินไปเฮ้ยเป็นลูกตาว่ะเฮ้ย อุ้ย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 เฮ้ยสาแล้วเว้ยตาแดงๆจะไว้ใจได้กา ตาสวยๆจะไว้ใจได้กา อยู่บ้านใครจะไว้ใจได้กานี่บ้านเฮ้ยโอ้โห โอ้โห อ่าเป็นลมเป็นลมเห็นงานเป็นลมเห็นนมสู้ตายตลกดีฮะ Join me to the dark side rat You don't know the power of the dark side เฮ้ยสาแล้วเว้ยคุยอะไรกูเวเดอร์ตึงตึงตึงตื้อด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 ื้อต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 ื้อ โอ้ย โอ้ยโอ้ย สาแล้วเว้ยไม่เอาแล้วนะจะไม่มีการตกใจอีกเป็นอันขาด ผมจะไม่ตกใจอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงคนโหยหวน
ฮาวะ
อ๋อเปิดไฟนี้โหไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยไปเลยครับพี่สาระเว้ยกูมีอะไรจะฟังมึงจะฟังบ้าวันนั้นเว้ยกูเปิดประตูเข้าห้องนี้ไปเว้ยแล้วก็ไม่เจอกับอะไรเว้ยจากนั้นเว้ยกูก็ต้องมาหาของในห้องนี้และเดินต่อต่อไปให้ผีมันหลอกเจ็ดแปดแปดทีตกใจดวงใหญ่ๆเลยหำแทบลุก
ฮาวะ
ต้องขอบอกเลยนะครับว่าสาระเว้ยเราจะเปิดประตูออกไปอ่ะล็อกเย้เจอประตู อาชาอุ้ยอุ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับนะยังดีอยู่ฉันไม่ได้ตกใจ ฉันไม่ได้เป็นไรฉันไม่ได้เกาไข่ เราเอามาดมสาแล้วเว้ยดมไข่ดมไข่ ไข่ใหญ่ๆมากอร่อยดีเธอก็รู้ดีแน่ดูดีเซ
ฮาวะ
อะไรวะเฮ้ยมึงอย่าเป็นงี้ดิกูขอโทษได้ปะล่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยโอ้ยสาระเว้ยสามหกสามเอ้ยมึงบอกกูเหรออุ้ยกูดอ่าอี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 เฮ้ยเอาอยู่นี่เนาะอุ้ยไปแล้วครับจังหวะนี้ครับผมจะวิ่งออกไปเล่นจบนะก็สาระเว้ย เป็นแบบว่า Funny moment เล็กๆ ที่พิเศษสุดๆ นะครับผมในการที่เรามาบ้านของพี่เค K โฟร์ แอล ก็ไปติดตามช่องพี่เขาได้นี่ผมเล่นที่บ้านพี่เขาเองนะครับบายสาระเว้ยฮาวะ